แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมอันนี้นะครับเราก็จะมาทำการติดรั้วนะครับผมก็อันนี้นะครับพี่กดอันนี้ทำอะไรเนี่ย
หาแนวครับ
หาแนวก็คือการดึงเอ็นนะครับผมว่าเราจะวาง ตัวโครงเหล็กอย่างไงวิธีการนะครับเราจะติดโครงนะครับเราจะต้องหานะครับผมนี่หาระดับว่า อยู่แค่ไหนใช่ไหมพี่กด
ครับผม
นะครับอันนี้คือหลังโครงเหล็กนะครับผมแล้วไอ้ส่วนตัวเนี้ย
เอาไว้เป็นหลังเหล็กนะครับผมเพื่อที่ว่าจะหารูเจาะ พุก
เจาะโครงเหล็กนะ
ใช่
โครงเหล็กนะครับเวลาเจาะนะครับให้เจาะเข้าข้างในหน่อยนะครับอย่ามาเจาะริมเสานะครับเพราะถ้าการเจาะริมเสาจะเกิดอะไรขึ้นพี่กด
เหลี่ยมจะแตกครับ
เสาแตกนะครับผมเสาแตกแล้วก็เรียบร้อยแหละนะครับ
เหลี่ยมหัก
ฮะ
เหลี่ยมหัก
หักเหลี่ยมนั่นแหละ
<laughs>
เวลานะครับก็โครงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ที่ ช่างโด่งนะครับกำลังจะใส่นะครับก็อันนี้นะครับก็ช่างกดนะครับเป็นคนทำนะครับว่าจะเข้าได้พอดีไหมนี่เรียบร้อยเข้าไม่ได้นะครับ
ผมเอามาลองแล้ว
ฮะ
ก่อนเชื่อมผมเอามาลองแล้ว
ลองแล้วนะครับลองแล้วก็คือเข้าได้นะ แล้วอันนี้มันทำไมมันเข้าไม่ได้
ผิดด้านไงผิดด้าน
กลับด้าน ได้นะครับผมก็พี่กดบอกว่านะครับวัดไปกับมือนะครับทำไมจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมพี่กด
ครับ
แค่ใส่ผิดด้านเฉย
ใส่ผิดด้านนะถ้ามันกลับกันมันก็เข้าไม่ได้แหละนะครับอันนี้ประมาณว่าจะหลวมด้วยใช่ไหมพี่กด
ก็เผื่อหน่อยนึงครับ
นะครับ ก็อันนี้นะครับตึงๆพี่นุ้ยมาดูเลยนะครับตึงๆนะครับนี่ที่เขาขีดเอาไว้นะครับก็จะทำการเจาะพุกนะครับผมเจาะพุกเนี่ย ถ้าเราทำการนะครับเขาเรียกว่า เทคนิคของช่างแล้วกันนะครับใช้พุกนะครับก็โดยนะครับผมเหล็กเส้นธรรมดานะครับก็จะทำการนะครับเสียบเข้าไปด้านข้างแบบนี้นะครับแต่เวลาเจาะนะครับเราจะใช้ เจาะทะแยงมีคนถามมาเยอะว่าเวลาเจาะรูเนี่ยปูนเนี่ย จะใช้เหล็กขนาดไหนตัวเจาะขนาดไหนนี่ลักษณะแบบนี้นะพี่นุ้ย ใหญ่ก็พอๆกันนี่แหละนะครับไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่ใหญ่อันนี้ก็เข้าได้นะครับผมหรือว่าอันนี้จะใหญ่กว่าอันนี้สักนิดนึงนะครับก็เสาอาจจะแตกได้นะครับเพราะว่าแบบนี้นะครับเวลาเจาะนะครับไม่ได้เจาะลงอย่างนี้นะครับอย่างพี่โด่งเจาะนะครับจะเจาะลงข้างอย่างนี้นะครับส่วนอันล่างก็จะเจาะเสยขึ้นมานะครับจะทำให้แน่นแบบนี้เลยแต่ถ้าเจาะอย่างนี้เหมือนกันเป็นไงพี่โด่ง
ยกออกได้ครับ
ยกออกได้นะ
ใช่ครับ
นี่นะครับมันหลุดออกได้โอเคนะครับก็เจาะให้ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเจาะนี่คืออะไร
สว่านโรตารี่ไร้สาย
นี่สว่านโรตารี่ไร้สายนะครับผมก็ของเคยังนะครับผมอ่ะโอเคอ่ะพี่ดง
ครับ
เอาเข้าที่เจาะเลย
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้
ก็นี่นะครับความลึกนะครับน่าจะประมาณ10 เซนนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับแค่นี้อยู่ถมถึดนะครับส่วนอันนี้อันบนนะครับแทงลงนะครับอันล่างต้องแทงขึ้นนะครับแบบนี้
แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
พี่กดนะครับดูจาก ปลายดอกสว่านนะครับส่วนแค่แงะนะครับต้องเสียบดูนะครับว่ามันลึกแค่ไหนนะครับนี่ ขนาดนี้เลยนะครับผมสวยงามแหละ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเท
ก็นี่นะครับอย่างมุมแบบนี้นะครับก็ทำการเชื่อมนะครับผม เชื่อมทั้งสองที่นะครับเหมือนกันกับฝั่งโน้นนะครับก็อันนี้นะครับเราจะไม่ทิ้งไว้ยาวๆแบบนี้นะครับเราจะทำการตัดออกนะครับ ก็นี่นะครับไม่ได้ทิ้งไว้ยาวนะครับเราจะทำการตัดออกให้เหลือนิดเดียวนะครับนิดเดียวเลย นี่แค่นี้นะครับเดี๋ยวพี่กดจะทำการเชื่อมอีกนะครับก็จะแข็งแรง สวยงาม ไม่ได้ยากนะครับก็ตัดแล้วนะครับพี่กดทำการเชื่อมนะครับก็อย่างนี้นะครับแข็งแรงเลยนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะหา วัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็น ระแนงหรือจะเป็นเหล็กนะครับก็อยากจะเอามาใส่อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถใส่ได้นะครับจะเห็นว่านะครับเหล็กนะครับ เวลาแทงเข้าไปนะครับ จะ เสยขึ้นนะครับอันนี้ก็แทงลงนะครับก็คนละตำแหน่งนะครับอย่างนี้นะครับยกไม่ออกนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับยกไม่ออกนะครับ ลักษณะหน้างานนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโครงคร่าวนะครับก็ของโครงรั้วนะครับก็จะเป็น เราใช้เหล็กคนละขนาดกันนะครับผมก็เหล็ก2x1นะครับอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้จะรับ สำหรับรั้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับทำการยึดนะครับผม ยึดข้างเสาแบบนี้นะครับก็จะเกิดความแข็งแรงนะครับ นะครับทำโครงคร่าวแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้อะไรมาใส่นะครับปีกไม้หรือว่า ไม้ฝานะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้แค่แง่นะครับก็จะใช้สังกะสีนะครับสังกะสีเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับก็จะมาแปะประมาณนี้นะครับพี่นุ้ยเห็นนะ ครับก็จะแบบนี้นะครับก็ถ้า เป็นพื้นที่นะครับที่ ลมแรงๆนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ขยับออกมาอย่างนี้นะครับ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
นี่ ให้ลมผ่านไง
อ๋อระบายลมระบายลม
นะครับ ระบายลมนะครับคือไม่ต้องกว้างนะครับก็คือเอาให้ผ่านแต่อันนี้นะครับ จะมุงติดไปแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับจะเห็นว่ามันเฉลียงนะครับยังไงมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเป็นสังกะสีเก่านะครับเราจะทำการตัดนะครับผมให้มันตรงกันเพราะฉะนั้นต้องติดแถบอันนี้ไปก่อนนะครับก็อันนี้นะครับแค่เซ็งเงี้ยก็เอามา ทำให้ดูเป็นแนวทางก็นี่นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแหละแค่เซ็งเงี้ย ช่างกด
DIY ครับผม
DIY นะครับช่างดง
DIY ครับ
ช่างดงก็ DIY เหมือนกัน
ช่างแคะ
เลิกทำไปหมดแล้วนะครับ
ช่างแคะอะ
ฮะ
ยังครับ
ยังทำอยู่นะครับช่างแคะ DIY เหรอ มันจะดีเหรอนะครับโอแค่แง่แหละนะครับก็เอางานง่ายๆมาฝากกันละกันพี่กดทำพี่โด่งช่วยนะครับผมก็งานแบบนี้นะครับไม่ได้หาดูได้ง่ายๆไม่มีใครก็ทำให้ดูหรอกนะครับมีแค่แง่นี่แหละทำให้ดูชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับนี่นะครับ ติด สังกะสีนะครับผมสังกะสีเก่านะครับก็เอามาใช้งานได้นะครับแบบนี้นะครับก็จะสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะออกเป็นแนววินเทจนะครับผม สวยงามนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับส่วนอันนู้นเดี๋ยวตัดนะครับก็เมื่อกี้ก็ทำการตีเตาแล้วก็ตัดออกไปนะครับก็จะสวยแบบนี้แหละนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ